สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะ วันนี้เราจะมาเรียนการใช้งานโปรแกรม Adobe Dreamweaver cs หก นะครับ โปรแกรมที่จะใช้ในการสร้างเว็บเพจนะครับ เราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ให้นักเรียนนะครับคลิก โปรแกรมบนจอบนหน้าจอของนักเรียนนะครับ โปรแกรมนี้นะครับตัว ดี ดับเบิลยู นะครับ Adobe Dreamweaver cs หก นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับหนึ่งครั้งนะครับ แต่รอแป๊บนะ เมื่อเข้าสู่หน้านี้นะให้นักเรียนคลิกมาที่ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เอช ที เอ็ม แอล ครับมันก็จะเจอหน้าขาวๆนี้นะตรงนี้พื้นที่ตรงขาวๆเนี่ยก็คือ พื้นที่การทำงานนะครับของโปรแกรม Adobe Dreamweaver cs หก นะครับเป็นพื้นที่ในการสร้างไซต์หรือว่าสร้างเว็บไซต์นั่นเองนะครับ มันจะคล้ายๆ คล้ายๆพื้นที่ของ Word ใช่ไหมหน้าตาขาวๆอย่างนี้นะครับ เรามาดูกันส่วนแรกก่อนนะครับส่วนแรก Application Bar นะครับ Application Bar Application Bar จะอยู่ตรงนี้นะ Application Bar นะครับ เป็นแถบประยุกต์ประกอบด้วย เครื่องมือนะครับ Application Bar ประกอบด้วยสำหรับ สำหรับเลือกรูปแบบการแสดงพื้นที่สำหรับสร้างเว็บเพจนะครับนี่นะครับ ส่วนอันที่สอง Extend Dreamweaver นะครับสำหรับค้นหาและติดตั้งโปรแกรมเสริมนะครับ อันที่สามสำหรับบริหารจัดการเว็บไซต์นะครับเช่นการสร้างไซต์ใหม่นะครับ New Site หรือว่า Manage Site นะครับ ต่อไปส่วนที่สองก็คือ menu bar นะครับ menu bar นะครับ นี่เลยตั้งแต่ File Edit View Insert Modify Format Command Size Window Help นะครับ menu bar คืออะไร menu bar เป็นที่รวมคำสั่งนะครับ ทั้งหมดของโปรแกรม Dreamweaver นะที่ใช้ในการจัดการกับไฟล์ในเว็บเพจนะครับ เช่นไฟล์นะไฟล์เป็นเมนูคำสั่งสำหรับการจัดการกับไฟล์เว็บเพจครับ เช่นการสร้างเว็บเพจใหม่ บันทึกเว็บเพจ หรือว่าเปิดเว็บเพจนะครับ สอง Edit นะครับ ตัว Edit ตัวนี้ก็คือเป็นเมนูคำสั่งสำหรับการแก้ไขนะครับ เช่นการคัดลอก ตัดวาง ค้นหารวมถึงการตั้งค่าการทำงานนะครับ สาม View View เป็นเมนูคำสั่งสำหรับปรับเปลี่ยนมุมมองของเว็บเพจขณะทำงานนะครับ สี่ Insert Insert เป็นเมนูสำหรับแทรกวัตถุต่างๆ เช่น แทรกรูปภาพ เสียง ตาราง ฟอร์มต่างๆ ลงบนเว็บเพจนะครับ ต่อไป Modify Modify เป็นเมนูคำสั่งสำหรับแก้ไขวัตถุนะครับต่างๆ บนเว็บเพจ เช่นการแก้ไขรูปแบบตัวอักษร การแก้ไขรูปภาพ การจัดการตารางนะครับ หรือการกำหนดคุณสมบัติของเว็บเพจนะครับต่อไป Format นะครับ Format Format เป็นเมนูคำสั่งสำหรับเปลี่ยนรูปแบบโดยรวมของข้อความบนเว็บเพจนะครับ Command เป็นเมนูคำสั่งสำหรับจัดการชุดคำสั่งต่างๆนะครับ Command Windows อ่า Size Size ก่อน Size เป็นเมนูคำสั่งสำหรับการจัดการกับ Size นะครับ Size ก็คือตัว Size เว็บเพจเองนะครับ Windows ก็คือเป็นเมนูใช้ในการเปิดหรือปิด Panel ที่ทำงานอยู่นะครับ Help เป็นเมนูที่ใช้ในการขอความช่วยเหลือผ่านเว็บไซต์ Adobe นะครับ ต่อไปส่วนที่สามนะครับ ส่วนที่สาม ส่วนที่สามนี่ครับคำว่า Designer นะครับ Designer คืออะไร ส่วนที่สามเราเรียกพื้นที่การทำงานตรงนี้ว่า Workspace นะครับ เป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนมุมมองพื้นที่ทำงานนะครับ โดยสามารถเลือกได้ว่าต้องการใช้งานรูปแบบในลักษณะใดนะครับ ซึ่งใน Adobe Dreamweaver ซี เอส หก นะครับ มีให้เลือกใช้ถึง สิบเอ็ด รูปแบบนะครับ ตามนี้เลยนะครับ รูปแบบครูจะลองเลือกใช้รูปแบบแบบโค้ดก็ได้นะครับ แบบโค้ด App Develop App Develop เมื่อกี้เราเลือกเป็นที่ Designer เนาะกลับมาเหมือนเดิมนะ Designer ส่วนที่สี่นะครับ ส่วนที่สี่นะครับ ส่วนที่สี่ ส่วนที่สี่คือตรงนี้ก็คือ toolbar นะครับ ส่วนที่สี่นะครับ toolbar toolbar คืออะไร toolbar เป็นแถบเครื่องมือที่ใช้ในการรวมปุ่มคำสั่งนะครับที่จำเป็นต้องใช้งานเป็นประจำนะครับ สามารถเปิดปิดการใช้งานได้นะครับ toolbar ประกอบด้วยแถบเครื่องมือนะครับ ดังนี้นะครับ Document Toolbar นะครับ Document Toolbar นะครับ ส่วนยาวๆเนี่ย Document Toolbar นะครับ เป็น Toolbar ที่ใช้ประกอบไปด้วยปุ่มคำสั่งในการกำหนดมุมมองการแสดงของเว็บเพจนะครับ การแสดงความละเอียดของหน้าเว็บเพจ การโอนย้ายไฟล์ หรือว่าการกำหนดคำอธิบายของเว็บเพจนะครับจะอยู่ส่วนนี้นะครับ Standard Toolbar ต่อไปส่วนที่ห้านะครับ ส่วนที่ห้า มาดูตรงขวามือนะครับ ส่วนที่ห้า ส่วนที่ห้า insert panel นะครับ insert panel มีอะไรบ้าง insert panel insert panel เป็น panel ที่รวบรวมกลุ่มคำสั่งที่ใช้สำหรับสร้างและแทรก Object ต่างๆนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นกลุ่มเพื่อให้ใช้งานได้สะดวกนะครับ ตัวอย่างกลุ่มคำสั่งที่ใช้งานนะครับ common อ่าอันนี้คืออันแรกก็คือ common common คืออะไร common common เป็นกลุ่มคำสั่งสำหรับวาง Object นะครับที่ต้องใช้งานเป็นประจำนะครับ เช่นรูปภาพ ตาราง ไฟล์มัลติมีเดีย หรือลิงก์นะครับ เป็นต้นนะครับ Layout Layout อ่ะเลือกที่ Layout Layout คืออะไร Layout Layout เป็นกลุ่มคำสั่งสำหรับวาง Object ที่ใช้ในการจัดหน้าเว็บเพจนะครับ หรือว่าตารางนะครับ ต่อไปเลือกที่ Form Form คืออะไร Form Form ก็คือเป็นกลุ่มคำสั่งสำหรับวาง Object ที่เป็นฟอร์มรับข้อมูลนะครับ Form นะครับ มันจะที่จริงจะมีตัว text ด้วยนะครับอันนี้ตัว text text คืออะไร text ก็คือกลุ่มคำสั่งสำหรับจัดรูปแบบข้อความนะครับ เช่นทำตัวหนาเอียงหรือว่าใส่ลิสต์รายการรวมถึงแทรกสัญลักษณ์พิเศษต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือตัว text นะครับ Data Data คืออะไร Data Data เป็นกลุ่มคำสั่งนะครับสำหรับจัดการฐานข้อมูลหรือดึงฐานข้อมูล หรือดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลมาแสดงบนเว็บเพจนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปส่วนที่หกนะครับส่วนที่หก ส่วนที่หกคือตรงนี้นะตรงข้างล่างนี้นะ ส่วนที่หก ครับ ส่วนที่หกคือ Panel Group นะครับ Panel Group เป็น Panel หน้าต่างขนาดเล็กนะครับ ที่รวบรวมเครื่องมือไว้เป็นกลุ่ม ตามหน้าที่สำหรับใช้งานเฉพาะเรื่องไว้นะครับ โดยสามารถเปิดหรือปิด Panel การทำงานได้นะครับ โดยคลิกเมนูคำสั่ง Windows แล้วคลิกเลือก Panel ที่ต้องการนะครับ Panel Group นะครับ อ่านี้นะ เราจะมาดูส่วนต่อไปกันเลยนะ ส่วนต่อไปส่วนที่เจ็ดนะครับ ส่วนที่เจ็ด ส่วนที่เจ็ดนี่ครับ พื้นที่การทำงานหรือภาษาอังกฤษก็คือ Document Area นะครับ เป็นพื้นที่สำหรับสร้างหน้าเว็บเพจนะครับ ใส่ข้อมูลเนื้อหาและองค์ประกอบของเว็บเพจนะครับ เช่นภาพกราฟิก ระบบมัลติมีเดีย และโค้ดต่างๆนะครับ ซึ่งสามารถให้ แสดงพื้นที่มุมมองได้สามมุมมองนะครับ คือมุมมอง Code View มุมมอง Sprint นะครับ หรือว่ามุมมองออกแบบนะครับ Code View Code View ยังไง Code View กดมาที่โค้ด อันนี้จะเป็นการเขียนโค้ดนะครับ หรือว่าการเขียนโปรแกรมนะครับ การ Sprint นะครับ ก็คือมุมมองที่เราเห็นจะเห็นได้ว่ามีโค้ดอยู่ซ้ายมือ หรือว่ามีพื้นที่การทำงานสร้างเว็บเพจเนี่ยอยู่ขวามือนะครับ ส่วน มุมมองดีไซน์ก็คือมุมมองที่เป็นพื้นที่การทำงานเว็บเพจนะครับ เต็มที่เต็มหน้าจอเลยนะครับ ต่อไปแถบตรงนี้นะแถบตรงนี้ก็คือ status bar นะครับ แถบตั้งแต่ body เนี่ยแถบแถบยาวๆแคบๆเนี่ยครับ คือ status bar นะครับ เป็นแถบที่อยู่ด้านล่างของหน้าต่างการทำงานนะครับ ใช้แสดงข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานะนะครับ สถานะ การทำงานของเว็บเพจที่กำลังทำงานอยู่นะครับ เช่น แสดงและเลือกแท็กนะครับ การปรับขนาดของการแสดงผล การกำหนดขนาดของหน้าต่างต่างๆนะครับ ต่อไปข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้ก็คือ Panel Property นะครับ Property Panel Property คืออะไร เป็น Panel ที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอโปรแกรมนะครับ เป็นส่วนที่ต้องใช้งานบ่อยที่สุดนะครับ เพื่อใช้ในการปรับแต่งรายละเอียดและการแก้ไขคุณสมบัติต่างๆนะครับ เช่นขนาดตำแหน่งหรือว่าสีเป็นต้นนะครับ โดย Panel นี้จะเปลี่ยนไปตามวัตถุที่เลือกใช้งานบนเว็บเพจนะครับ ตัวอย่างเช่น Panel คุณสมบัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็น Panel คุณสมบัติเลือกการทำงานกับข้อความนะครับ เห็นไหมจะเห็นเรียก B พวกอะไร อันนี้เป็นอันนี้จะเป็น Panel ที่ใช้สำหรับการทำงานบนข้อความ เป็นลองพิมพ์ไปเปลี่ยนเป็นตัวหนานะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของหน้าจอโปรแกรมนะครับ ส่วนประกอบของหน้าจอโปรแกรมนะครับ นักเรียนก็สามารถไปดูได้ที่ใบความรู้นะครับ ใบความรู้อยู่ที่ Google Classroom หน่วยที่สองนะครับ ส่วนประกอบหน้าจอโปรแกรม โอเคสวัสดีครับ